สวัสดีค่ะ พามาจับปลาอีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ปลาขาวน้อย ตัวบ่ใหญ่ดอกค่ะ ตัวน้อยๆ พอทอดกรอบๆ เนาะค่ะเนาะ เอามารอลุ้นนำลาวเนาะค่ะเนาะ ว่าสิได้อีกบ่ มื้อวานนี้ก็ได้อยู่ค่ะ ได้พอได้ทอดเนาะค่ะเนาะ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ ระวังมื่นเด้อ นี่ล่ะค่ะ เราก็สิเอากระวิงเนาะค่ะ เอาวิงครอบหม่องที่น้ำไหล เสร็จแล้วก็ค้ำเบิ่งว่าได้ปลาบ่ แต่เห็นพ่อบ้านบอกว่ามันจะชอบขึ้นช่วงยามกลางเว็นนะคะ ถ้ายามกลางเว็นก็สิได้หลายอยู่ วิงขาดพะนะค่ะพี่น้อง โอ้ย จะเว้าหวิงหยังมาเนาะค่ะ ได้ตัวหนึ่งค่ะ ได้ตัวหนึ่งอยู่นี่ มื้อวานนี่ได้หลายเติบอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามื้อวานนี่ได้หลายปานใด นี่ล่ะค่ะ เอารอลุ้นกับเราอีกเนาะค่ะนี่ ได้บ่ นะคะ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ปลาอะไร ปลากดพะนะค่ะ โอ้ ไปปล่อยพอดีเลยตา เอาไปปล่อยไอ้ใส่ไก่น้อยเจ้าพอดีเลยค่ะ น้ำกำลังแห้งแล้วเด้ค่ะนี่ พุ้น แห้งกว่ามื้อวานนี่ค่ะ ข้าวพี่น้องเพิ่นก็กำลังงามเนาะค่ะ เช้าๆ อยู่นี่เนี่ยค่ะนี่ อะไรนะ อ๋อ บ่ทันได้ขึ้นพะนะค่ะ สวยๆ แดดออก ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน ก็ประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะ อยู่หน้าบ้านสวนทิวหนองหวายนี่ล่ะจ้า เล่นเป็นน้ำตกได้อยู่ค่ะ แต่ว่าก็สิอันตรายนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าตรงไอ้ที่น้ำตกลงไปนี่มันก็สิเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นเวิ้งใหญ่ๆ เป็นลึกๆ จักหน่อยเนาะค่ะ ตกลงไปก็เลิกอยู่ อันตรายอยู่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ น้ำกำลังมา น้ำกำลังไหล เดี๋ยวจักหน่อยหม่องนี้ก็สิข้ามยากๆ จักหน่อยเด้อค่ะ ถ้าสมมุติว่าน้ำมันแห้งๆ เนาะ ตอนนี้ก็พอย่างไปได้อยู่ แต่ก็ต้องระมัดระวังเนาะค่ะ มันมื่น อีกอย่างหนึ่งน้ำมันก็แฮงค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปจักหน่อยเนาะค่ะ โอ้ย มื่น ตกบ่น้อนี่ นี่ละจ้า ประมาณนี้ จ้า จั่งใดก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ช่วงน้ำหลากๆ หลายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่กดมารับชม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สวนทิวหนองหวายแน่เนาะค่ะ ไปค่ะ เสียงดังค่ะ ย้านพี่น้องหนวกหู บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า แตนแตนแตน นี่แหละจ้า ผลงานของเมื่อวานนี่เนาะ พอได้ทอดอยู่เด้พี่น้อง มาค่ะ มากินปลาทอด ปลาขาวทอดนำกัน ปลาตัวเล็กๆ